โอเค
รักในใจเก็บมันเอาไว้เรื่อยมา เพียงแค่มองในตาเธออาจจะพอเข้าใจ รักที่ใครบางคนต้องทนเก็บไว้ข้างใน ไม่อาจจะเปิดเผยไป ให้ใคร ได้รู้ฉันจึงต้องทำ เป็นเชยชา กลัวสักวันเธอรู้ว่าฉันรักเธอตลอดมาและเธอก็จะบอกลากันไป แต่จะเก็บต่อไปอีกนานแค่ไหน รักที่ล้นใจ รักที่มีให้เธอมากมายแต่สุดท้ายไม่มีค่าใดจะทำให้เธอเห็นใจ จะทำให้เธอมาสนใจเพราะรักที่มีมันเกินเอ่ยไป เกินกว่าคำอธิบายใดๆจะเท่าเทียม เหมือนในใจ จะมีเส้นใย บางๆที่คอยที่เข้ามาบังกันขวางระหว่างสองใจ ทำให้เราเจอกันแต่จะรักกันไม่ได้ ทำได้เพียงเก็บไว้ ในใจ ดวงนี้ฉันจึงต้องทำ เป็นเชยชา กลัวสักวันเธอรู้ว่าฉันรักเธอตลอดมาและเธอก็จะบอกลากันไป แต่จะเก็บต่อไปอีกนานแค่ไหน รักที่ล้นใจ รักที่มีให้เธอมากมายแต่สุดท้ายไม่มีค่าใดจะทำให้เธอเห็นใจ จะทำให้เธอมาสนใจเพราะรักที่มีมันเกินเอ่ยไป เกินกว่าคำอธิบายใดๆจะเท่าเทียม และหากวันใดเส้นใย บางๆได้จางลงไป คงถึงวันที่ใจสองใจ แค่ไหน รักที่ล้นใจ รักที่มีให้เธอมากมายแต่สุดท้ายไม่มีค่าใดจะทำให้เธอเห็นใจ จะทำให้เธอมาสนใจ เพราะรักที่มีมันเกินเอ่ยไป จะบอกเธอด้วยคำไหนต้องเก็บอีกนานแค่ไหน รักที่ล้นใจ รักที่มีให้เธอมากมายแต่สุดท้ายไม่มีค่าใดจะทำให้เธอเห็นใจ จะทำให้เธอมาสนใจเพราะรักที่มีมันเกินเอ่ยไป เกินกว่าคำอธิบายใดๆจะเท่าเทียม จะบอกเธอด้วยคำไหนรู้ดี รักที่ฉันมีทั้งใจ คงไม่มีคำคำไหนจะเท่าเทียม ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับ S8 ด้วยโอ้โห
เอามาจาก S8 หน่อย อินจริงๆเลย
โอ้โหเขาบอกว่านักร้องเขาไม่มา เขาเลยจำเป็นต้องร้อง
นี่ จำเป็นนี้จำเป็นต้องร้อง
กูจะกระโดดถีบมึงนะครับนะโอเคเลยทีเดียวนะครับ
อ่า
อ่ะโอเคครับเชิญ commentator ได้เลยครับ
อ่า
แหมคือกะเก็บไว้ตอนสุดท้ายใช่ไหมเนี่ย กะกินตอนจบนะเจ้
เชิญก่อน
เฮ้ยตอนแรกบอกว่านักร้องนำไม่มาแล้วโอ้ไอ้น้องเอ้ยน่าสงสารซะแล้วแหมที่ไหนได้ร้องออกมานี่มันเป๊ะเป๊ะเป๊ะมากๆนะครับไอ้เราก็ความรู้เรื่องเพลงไม่มีเท่าไหร่เนาะแต่ถ้าจะให้คะแนนจากความรู้สึกส่วนตัวที่ฟังเพลงทุกวันทุกวันอะไรเงี้ยก็โอเคนะน้องพี่ให้น้องเกือบเต็ม
แต่ จริงเหรอ
ขอบคุณครับ
ไม่ใช่แค่เสียงดี เล่นกีตาร์ดี หน้าตายังดีอีกอ่ะทำยังไงอ่ะ แอบมองในจอนะ ขึ้นกล้องด้วย โอ้โห สมบูรณ์
พี่ซาย
นี่
อยากถามมาดีว่าน้องมีค่าเทอมหรือยังฮะ
เออ เสียความรู้สึกทำไมมองพี่เป็นคนอย่างนั้นน่ะ
มองมานานแล้วพี่
<laughs> เรื่องดนตรี ถ้าเกิด ถามพี่แล้วความยากของเพลงมันอาจจะไม่ยากเท่าไหร่เนาะ คอร์ดกีตาร์ก็คงไม่มีอะไรซับซ้อนยากมากมายแต่ inner เหมือนเขากำลังร้องให้พี่ฟังอยู่เหมือนร้องแบบว่า ปลอเหมือนร้องแบบกรอกหูพี่ก่อนนอนน่ะพี่มีความมองตาเขาแล้วรู้สึกได้ว่าเขากำลังสื่ออะไรกับพี่โดยตรงและคนเดียวคนเดียว
รู้สึกอะไรคะ รู้สึกคนเดียว
รังเกียจเลยพี่
จริงๆจริง
ที่เขาสื่อมา
เข้าข้างตัวเองใช่ไหมครับ
ๆจริงๆคงไม่ต้องถึงขั้นอักขระรอเรือรอลิงโอเควัยรุ่นหยวนหยวนพี่ให้แต่ โดยรวมแล้วชอบฟังสบายมีความสุข ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ก็คงเหมือนกันเนาะฟังแล้วรู้สึกว่าดูจากคนดูก็แล้วกัน เพราะว่าพี่ก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องเพลงอะไรมากโดยเฉพาะคนดูค่อนข้างเคลิ้มนะคะใช้คำว่าเคลิ้มเลยเนาะหรือว่ามันอาจจะเพิ่งเปลี่ยนอารมณ์จากเต้นจากอะไรแรงๆมานะคะ
ใช่ใช่
ก็ถือว่าทำได้ดีเนาะเมื่อเย็นน้องมาบอกว่า นักร้องไม่มา ผมเล่นดนตรีแล้วยังไงดี แต่ว่าก็ด้วยสปิริตก็ขึ้นทำการแสดงถือว่าไม่ธรรมดานะคะจะฝึกฝนต่อไปก็คงจะ
ครับ
มีโอกาสอะไรบ้างเนาะนะคะ ดีค่ะนะ
โอเคครับขอเสียง
ครับขอบคุณครับ
ก็ตบมือให้กับ S8
ปรบมือด้วยนะครับ โอ้โห สุดยอดครับ
ใช่ อินจริงๆเลยเพลงนี้เนาะ
โฟล์กซองผ่านไปแล้วนะครับ
ใช่
ต่อไปก็ยังเป็นแนวร้องเหมือนเดิมครับ เป็นสุภาพสตรีครับพี่เตือน
อ่าฮะใช่เป็น S9 อันนี้เป็นร้องเดี่ยว
S9 แล้วก็มากับเพลงแบบโอ้โห
โอ้โห
เราเคยได้ยินไหมเพลงอยากหยุดเวลา
เวลา
เอางี้น้องรู้จักสลัญญาไหม
เจจั่ว นั่น
อ่า
เดี๋ยว
จะร้องไห้ ใช่ไหม
อันนั้นสลันป้าแหละครับ
เออ สรันป้า